อืม
อืมอีกระเทยตัวนี้ <laughs> ทำอะไรเนี่ย ถุยลี่
วิลลี่ สวัสดีค่ะ สวัสดียัง
นี่ได้แล้วครับ
ยัง
อ๋อ
โอ้ย
ตลาดปิดกี่โมงครับ
สี่ทุ่มห้าทุ่มหมดแล้ว มามาห้าทุ่มมันเป็นนัดมันเป็นตลาดกลางคืนนะคะเป็นโต้รุ่ง
อืม
เขาถึงให้ชื่อว่าโต้รุ่งไง
พี่เทศเราคงได้กระทืบคนแน่วันนี้
เอางั้นเลยเหรอ
อืม มันต้องมีไอ้กระเทยมันต้องด่าเราเราเอาไงดีพี่เก
งคอค่ะ
สับคอแม่งก่อนเลย
โอ้ยกระเทยเว้ยแต่กูแค่แต่งหน้า
หน้าเราจะไม่ลอยนะ เราต้องมีคอ โอเคไหนดูสิ
เอาแล้วใส่กางเกงอะไรอะบอลลูน
หันมา ฮะ
ใส่กางเกงอะไร
แล้วแต่พี่เลยค่ะกางเกงยีนก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่เลยพี่อยากจะใส่กางเกงอะไร
ไม่มีอ่ะมันต้องใส่สแล็กเหรออย่างนั้นอะ
โอ้ย
พี่มีแต่สแล็กก็ดิ
เออก็ตอนแรกก็ใส่
ก็สแลกก็ได้
ผมใส่กางเกงเนี่ยกางเกงขาสั้นเนี่ย
ใส่ได้หมด จริงๆใส่กางเกงบอลก็ได้นะของพี่ เพราะว่ามันยาว มันเป็นผ้าทิ้งตัว
อ๋อ
ลองยืนดูก่อนว่ามันมันไม่นิ่ม
ไม่เผื่อจะเตะใครครับมันถนัดนะ
อ๋อได้ได้ อย่างนั้นก็เติมแก้มนิดนึง มันจะสวยทุกอย่างนะ
อันนี้
ให้มันหน้าเข้าไว้ นี่
ตลกดี อันนี้ตลกดี
โทษนะคะ
ใส่กางเกงอย่างนี้แล้วใส่สแล็กมันจะดูประหลาดไปไหมหล่อน
ไม่ค่ะไม่
คุณป้าเคยคุณ
วิ่งหา
จริงๆ
ดูนี่
ป้า
มัน
สิมันตลกไหมคะ
เออมันก็ดีอยู่นะ พี่เอากางเกงขึ้นอีก เอาเอาให้มันไอช่วงเข็มขัดขึ้นไปอีก
ต้องใส่วิกอะเหมือนคุณป้าน่ะ
พี่ต้องดึงกางเกงขึ้นไปอีก
ขนาดนี้เดี๋ยวหัวก็โผล่
ตลกไหมคะเนี่ย
ไม่ตลกเลยค่ะ
ตลก
ไปตลก
ปากมันเป็ดเลย
ไปตลกตรงนู้นเลยค่ะ ไปตลกไกลๆตรงนู้นเลยค่ะ
มาพี่เย็นครับ
อ๋อขอโทษค่ะ อย่าเพิ่งเห่านะ นิ่งๆก่อน อ่ะดูซิจมูกมาหรือยัง หันไปดูซิ อ่า ได้แล้ว ขัดดั้งขัดดั้ง ดั้งก็มีอยู่แล้วนะ แต่ขัดให้มันเป็นแบบ เงา อ่ะหันสิ อ่ะได้อยู่ เอาปากสีอะไรดีคะ เห่าแล้วอ่ะ
ป้าครับ ลูกสีชมพูเนี่ยต้องมาดู
ชมพูแบบไหนอ่ะ นี่ชมพู
โอ้แสบตาเลยเกิด
มันสีมันมองไม่เห็นตอนนี้ อันไหนนะคะ อันนี้เลยเหรอ เขาจะเป็นสาวหวานใช่ไหมได้ได้ เอาสีอันนี้ลงข้างในเนาะ เอาข้างใน อืม
พี่ว่าแต่งไงก็ไม่คือกระเทยนะ
เราแต่งสวยไง เราแต่งสวยก็พี่เจ๊เขาบอกอยู่ว่าแต่งสวย อุ้ย โทษ เม้มปากทีนึงค่ะ เม้มเลย เม้มเม้มเม้มดูดูอย่างนี้ อืม ดูสิ <laughs> เดี๋ยวทำแบบนั้นเอง โอ้นะ พี่เล่นละครใบ้อะไรกันพี่เจคะ ติดหมด อ่ะเม้มเม้มอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะ อาปากนิดนึง อาปากนิดนึง นั่นนะคะ ทำแบบนี้ <laughs> เออทำเม้ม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  อ่ะลองปล่อยดิ เออ ได้แล้ว อืม
เหนื่อยว่ะ
ผู้ชายเขาทำไม่เป็นไง เราต้องเข้าใจเขา เป็นไง
น้ำมูกไหลหมดแล้วเนี่ยแอร์
หันมองสิ
ได้ครับ
ได้ยังอะพี่ได้คิดว่าได้ยัง
อยู่อ่ะเจ๊
มันยังไม่ตอแหลพอ
พี่จะเอาต่อขั้นไหนอะ
มันอยู่ที่การแสดงครับที่เหลือ
อืม อ่ะ ดึง
อยู่ที่การแสดง
หมดกัน
อืม
มันไม่เหมือนกระเทยอะมันเหมือนนักเลงกวนส้นตีนแล้วอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่เขาใส่เสื้อตัวนี้สวยนะ ใส่เสื้อนี้สวย เหมือนพร้อมไฟอะ
มาเลยทั้งหัวหิน
มาเลยประธาน
เอา
หมดยังอ่ะ
ไป
มาเร็วประธาน
เดี๋ยวผมต้องออกจากแอร์ผมไม่ไหว
ตาเขาแล้วเหรอตัวเอง
ใช่
ได้เลย
บอลลูนตรงจมูกนี่ไม่ได้ทาใช่ไหม
ตรงจมูกไม่ได้ทาปัดตรงนี้
อ๋อ
คัดจมูกใช่ไหม
ใช่ครับ
คนไม่คุ้นอ่ะ น่าสงสาร อ่ะไงคะพี่เจษ ได้ลุคไหน
เยสสีม่วงกับสีเขียวไม่ใช่เหรอ
อ่าเลือกเลยค่ะ
ก็ขอบตาสีเขียวเลย และปากกับสีม่วง
เอามาเลย
ง่ายดี
ชีวิตไม่เคยแต่งหน้าเลยโฟมล้างหน้ายังไม่ค่อยอยากจะแตะเลย
ได้ รูนฝนอย่างนี้นะนะ คิ้วพี่มันเข้มมาก หันทางนี้ อ่ะ
มือหรือตดเนี่ยตัวเอง โคตรเหม็นเลย
เอ้ยบอลลูนตาพี่มองเป็นสีขาวเลยเหรอวะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเห็นทุกอย่างเป็นสีขาวเลยเว้ย
เวียนกรรมนะ
แม่พูดไม่ดี
อื้อหือ
เวรกรรมไม่ใช่ไม่ดี
แม่กำคือไม่ดีก่อนหนู
อ๋อเวรกรรมคือไม่ดีอ่าน เกาตูดแล้วก็มาทาหน้าให้หรอก ยังยังยังพี่เจษโอ๊ยเดี๋ยวเบี้ยวนะ คิ้วไม่เท่ากันนะลุงเจษ เติมก่อนเติมคิ้วให้เต็มก่อน คนยังไม่เต็มคิ้วจะเต็มได้ยังไง ใช่ป่ะ
อ๋อ
อื ม
ว่าแล้วทำไมไม่ค่อยเต็มเพราะคิ้วหายนี่เอง
เอ๊ะ โบกเข้าไป คนคิ้วเข้มเราต้องโบก เดี๋ยวพี่เจษคาดผ้าแบบ
มีอะไรก็ถกแขนเสื้อเลยเดี๋ยว นะเก็บเก็บไอ้ไอ้นิ่มนิ่มนิ่มกลางเสื้อกล้ามหมดเลย
<laughs> ดึงเลยใช่ไหม
ได้
ดึงปึ๊ดแล้วก็แบบบวกเลย หันไหนค่ะเดี๋ยวจะดูว่าโอ้ยคิ้วพี่กระดกข้างนี้นี่ว่ะ มันกระดกแบบเชิดท้ายอ่ะลองเขียนให้มันลง
คิ้วคุณเหรอเนินวะ มีกระดกด้วย
มันแบบเนี้ยอ่ะพี่เจษคิ้วพี่ข้างหนึ่งจะเป็นอย่างเงี้ยอีกข้างกระดกกระดกขึ้นอย่างเงี้ย
นี่เขียนแล้วเหรอไม่เห็นมีอะไรปกติเลยวะ
นี่ไงถมตรงนี้ไง
ไม่คิ้วเรามันเข้มไงข้างบนน่ะ
อ๋
ถมตรงที่มันแหว่ง
คิ้วพี่
อ
อืม
คิ้วยักษ์ไม่ใช่เหรอมันยักษ์ไง
เออเนี่ยชัดแล้วชัดไหมชัดไหม
ทำให้มันโก่งมันต่อเนี่ย
อืม
มันหล่ออยู่แล้วมันให้ทำไงมันก็หล่ออยู่แล้ว ปกติ
พี่อยากได้แบบแรดๆใช่ไหมได้แรดๆหลับตา
ไอ้ต้น
ไม่ต้องปีขนาดนั้นเดี๋ยวทาไม่ได้นะ จำไว้นะ มันจะได้ติดแน่น
โอ๊ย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 อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคอลีนปะวะ หรือว่าไอ้นี่เมื่อกี้
ๆรองพื้น มันจะได้ติดแน่นๆ ผมเข้าไป เพราะว่าพี่ตัวดำไงต้องเอา
อื
ต้องเอาสีสว่างลงก่อน
ม น้ำที่ไหนเขาเรียกว่าสีแทน
แทนที่จะขาวใช่ไหมคะ
โอ้ยมันแสบตาเอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้อ่ะ เป็นผู้หญิงนี่ลำบากชิบหาย
อ่ะเลือกสีค่ะ นี่เลือกสี
ฮะ
ลุงลุงลืมตาก่อน ลุงเลือกสีก่อน
ให้เลือกอันไหนเนี่ยเปิดทุกอันเลย
สองอันเลยเนี่ยจะเลือกอันไหนชอบสีไหนเป็นหลัก
จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนมาส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องอะไรวะฮะ
จะแต่งเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
อ้าฮูกอ่ะฮูกกับอันนี้แล้วกัน
<laughs> อันนี้ใช่ไหมวันนี้สีแน่นมากอะ
สีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สี ทอง ทองแบบทองแดง
เฮ้ยอย่าให้พี่ลงกระทะทองแดงเลยเหรอไม่เอาดิ
<laughs> หลับตาค่ะ อุ้ยโหโหโหสีแน่นว่ะ ได้เลยเจสซี่เธอมาแล้ว องค์เธอ จะลงแล้วตอนนี้ เราทาสีเดียวอยู่เลยอะไม่ต้องทาเยอะสีเดียวเท่านั้น
โอ้ยมันแสบตาวะ
ไม่คุ้นไงพี่อย่างนี้แหละ
โอ้โหเป็นผู้หญิงนี่แม่งลำบากจริงๆ
โทษนะคะ ลำบากตั้งแต่มีเมนแล้วไหม
อืม โชคดีเหลือเกิน
อืมอ่ะดูสิ อืมวิบวับวิบวับ
ทำไมลืมไม่ขึ้นวะ
เดี๋ยวรุนจะโบกสีที่มัน
โอ้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยโอ
เดี๋ยวแซ่เดี๋ยวแซ่
้
ตาค่ะ
พาไปเรื่อยน้ำตามันจะไหลจริงๆด้วยนะ
อืม อ่ะตาขึ้นมา ปริง
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่พอใจ
ไฟ ไฟมันหลอก
โอ้โหไปไปเอาช่างแต่งหน้าคนอื่นมาทีดิไม่พอใจเดี๋ยวต่อยังไงมันก็ยังหล่อเหมือนเดิมเอาให้แต่งเป็นตุ๊ดเดี๋ยวมันจะแต่งเป็นได้ยากขนาดไหนหรือวะ
ได้ พี่เจษ
เออ
เอาเลยไหม
เออ
เอาเลยไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดิเอาลูกกระตาก่อนดิ
ใช่ลูกกระตา
ฮะ
มันทาได้
จัดไปดิ
อ่าได้
เออ
อยากได้แบบเป็นตุ๊ดใช่ไหม
อืม
ได้เลย
แต่งเป็นตุ๊ดให้แต่งเป็นตุ๊ดแต่งเป็นอะไร ใส่แต่เสื้อตุ๊ด
แต่ง แต่งเป็นคนหล่อเนี่ย
เออหน้าตาไม่ตุ๊ดไม่ได้ดิ หล่อมันหล่ออยู่แล้วไม่ต้องหล่ออะไรอีก
หล่อระยะสุดท้ายหรือเปล่า เนี่ยแดงเถือกเลยเห็นไหมเถือกตาขึ้นมา
เอาเอาเอากระจกมาดูดีกว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว
ตาพี่มันหลบไง ดูกระจกดิโอ้โห
พี่เอามาจากไหนเนี่ย
เอาไปเอาไป ยกไม่ไหว กระจกวิเศษ
บอกข้าเถอะเออได้ได้อยู่ได้อยู่บอกข้าเถอะใครงามที่สุดในปัตตภี อีเจนซี่คนนี้เลยค่ะ
ตาพี่มันหลบในเห็นไหม
เออ เฮ้ยสวยสวยอยู่
จับไปได้จับไปนะจับไปนะอ่ารุนว่านะมันอาจจะต้องทาขึ้นมาอีกพี่เจ๊ตับตาตาพี่มันหลบในไง
ถึงก็เอาคันช่องอะไรนะที่ปราบเมดูซ่ามา มาล่ากูเลยเนี่ย
ใช่ใช่ อ่ะลืมตาอีกทีหนึ่ง ได้แล้วตาพี่มันหลบเห็นไหมมันต้องทาแบบนี้เลยอ่ะ
อื
ต้องทาเกินขึ้นไปอ่ะ
มหลบยังตาเลยนะอีดีดอก อื
<laughs> เอามาอีกข้างหนึ่งจะหล่อแล้วไอ้จะสวยแล้ว
ม เป็นกระเทยครึ่งหนึ่งเหรอคะ
เราอ่ะพร้อมแรดเสมอมาสิ
เดี๋ยว
นะนะนะ
เดี๋ยวขากลับแวะเอากีตาร์ด้วยได้ปะ
ที่บ้านอ่ะเดี๋ยวดูโทรหาป้าก่อน
อ่า อ่า
พี่เจ๊กับบอลลูนตาพี่สองคนเห็นไฟเป็นแสงยังไงตอนนี้
ปกตินะ
ปกติค่ะ
ปกติใช่ไหมผมโดนคลอรีนเยอะไปแน่เลย
ตาแห้งไหมคะรู้สึกแบบพอโดนลมมากๆแล้วหลับตามันจะเจ็บๆไหม
แม่มันเกลือง
แสดงว่าพี่อะลืมตาในน้ำใช่ไหมตอนที่เล่น
ใช่ครับ
คอลีนมันเยอะ
ไม่น่าลืมเลย
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ไม่รู้
อยากหายเร็วไหมอ่ะ เอา
ลืมตาเลยนะ
ยาคูอะล้างตา เอ้าดูพูดจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้านไปให้จำหลัดเลียตาก็ได้
อืมอ่ะลืมตาค่ะ ดูสิได้ไหม
ดูอย่างนี้มันไม่รู้เรื่องเอาคันช่องมาสิขา
เอาคันช่องมา เรียงเรียง
อืมแต่งหน้าคนละลิงเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย เป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยเออมันก็แดงนี่หว่า
ก็แรดเลยอ่ะพี่เจษ
แน่นอน
เอาใส่สีทองเข้าไปให้มันเด่นๆพี่เจษหลับตา อืม ใส่ไปตรงกลางเนี่ยแหละมันจะเด่นๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สีไม่ติดสีไม่ติด โอ้ย <laughs> อย่าทำร้ายรูนแบบนี้ อ่ะลืมตาสิ อ่ะเด่นขึ้นมาหน่อย มันจะเป็นวิบวิบวับวับอ่ะ
โอ้ทำทีเดียวให้เสร็จดีกว่าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม
เอาแบบที่ว่า ตัวเองพอใจเลยเนี่ย
ที่เปิดพอใจได้ พี่ลองลืมตาให้ดูดูก่อน ลืมลืมตาลืมตา
อืมลืมตาเดี๋ยวจะหลงพี่นะ
ไม่ไม่ ตามันหลบในมันจะเขียน
<laughs>
liner ยาก
เหรอ
ใช่ ตามันหลบในมันจะเขียน liner ยาก
แล้วก็
หลับตา
เขียนไปเลยพี่
เขียนเลยใช่ไหมได
อืม้
บกบกถมถมไปนะ โอ้พี่ใจเย็นอย่าเพิ่งกลัว
แล้วก็ตวัดหางขึ้นให้ชี้ขึ้นเลยอ่า
ตวัดให้มันวิงขึ้นใช่ไหม
แบบซัน
ได้ไหม
ไม่ต้องยาวมากนะ
แบบ แบบซันจิเลยเหรอ
ต้องเอาแบบนี้
แต่แต่เอาหนา
หนาได
หนาแต่ไม่ต้องยาวอ่า
้
อืมจักรจีเดียว
อืม
อย่างว่าผู้หญิงไม่ชอบเล่นกัน
พี่เดือนปิดแน่
อืมดีแล้ว
อ่ะลองลืมตาสิ ข้างนี้ เออได้
เฮ้ยเริ่มตอนแหลกขึ้นมาแล้วว่าวิญญาณของตุ๊ดเข้าสิงแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม กลัววิงไม่เท่ากันเนี่ยแหละเรื่องใหญ่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องเขียนหนามากอะ ร้องเพลงกับคนนั้น ศิลปินเข้าสิงเมื่อแต่งหญิงขึ้นมา อ่ะลืมตาก่อน
น้ำตาไหลเฉยเลยเว้ย
อ่ะหานิดนึง
ชอบ
ไม่เท่าเดี๋ยวนะอ๋อ
ฝั่งนู้นวิ่งกว่าใช่ไหม
ใช่
ฝั่งนี้ หางตก
เราก็เขียนขึ้นไปอีกซิกลัวอะไรโธ่ เราแต่งแรดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แต่งให้แรดไม่ได้แต่งพี่เป็นแรด
เฮ้ยโอ้โหอย่าปาดดิเสียเวลา
ไงทำให้มันคมไง หยิบไปเลยพี่ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
กี่ขึ้นไปเลยก็ได้มั้ง
อืม
อืม
ไหนๆก็จะแลดแล้ว
ไม่ได้สุด
นี่ตกลงไปเที่ยวตลาดนัดกลางคืนหรือจะไปเทคเนี่ยฮะ
เอาแล้วแต่พี่เลย พี่อยากไปไหน โอ้โอ้เบี้ยวอ่ะ โอ้ย พูดมากดูตีเลยเออ อ่ะลืมตาสิ ลืมตา
ห้างไหนอ่ะ
สองข้างเลย รู้รู้แหละพี่เขาเอียงนะ
เออแล้วไม่บอกดีๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะลืมตาได้แล้วค่ะ แล้วทั้งทีอ่ะเราต้องเขียนตาคมอืม บาดเดี๋ยวใช่ไหมคม
นี่แต่งหน้าแล้ว
อ่ะ
แต่งหน้าแล้วตัดผมรู้สึกโคตรง่วงเลยเนี่ย
พอแล้ว พอไหม
นี่กูจะไปเล่นลิเกที่ไหนวะเนี่ยฮะ
<laughs> พี่อยากแล่นไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือแรดแล้วเหรอ
เอ้า
ที่สุดแล้วเหรอ
ยังยังเบาๆอยู่
เสื้อนี่คือแบบ เหมือนไอ้เนี่ยอะไรวะ ค้างคาวตอน <laughs> ตอนที่มันอยู่สีแดงอะ
ใช่มันเป็นเสื้อทรงค้างคาวเออ
อะไรเหรอ จริงเหรอ
ใช่เป็นว่านะ
อู้
มีแป้งแบบธรรมดาไหมที่ไม่ใช่แป้งเป็นเบอร์อะ เพราะว่า เดี๋ยวพี่จะหน้าลอย
ปักอ่อนก็ได้พี่
อืมใช้สีนี้แบบสีมันเข้มกว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องซ้อมทำหน้าเป็นตุ๊ดอะทำทำไงวะมันไม่ค่อยเป็นด้วยดิ มันเดินถ้าแบบเดินตลาดแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย ป้า เป็นไฟแก้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
เจอเจอยังเอ้ย บอกป้า เป็นไฟให้หนูแก้วหนึ่งค่ะ
ป้าขาอย่างเงี้ย
ไม่ตอนแรกไปเสียงดูป้า เป็นไฟให้หนูแก้วหนึ่งค่ะแบบเนี้ยเออ มันจะดี
อืมตั้งแต่แหละแต่แต่แหละตลอดเวลานี้เนี่ยเหรอคะ
อืม อืมเพราะว่าแก้มพี่เจสจะไม่เข้ม ดูก็โบกเข้าไปพี่เจส
คิส
มือมือดีกว่า
คิตันไปดูไปดูเตอรี่เตอรี่มาสิแต่งตัวถึงไหนแล้ว
ไม่ดู
ไปดูให้ให้ให้ป้าหน่อย
ไปดูให้ ให้ป้าหน่อยลูกเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าองค์ลงขี้อายหน่อยแล้วกันนะจ๊ะอืม
เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม่เป็น
เดินแค่ไปตามเตอรี่มาแค่นี้เองเดินไปตามให้ป้าหน่อยเร็วสิคะ
แดงแล้ว
อ่าดื้อจังเลยนะคะตัวเอง
อุ้ยผิดอัน
ป้าป้ากูเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
ป้าลุงป้าลุงเนี่ยแหละ
เดี๋ยวโดนต่อย อุ้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะลอย ปัดน้อยๆก็พอไม่ให้หน้ามัน พี่อย่าย่นเดี๋ยวหน้าย่น <laughs> เดี๋ยวหน้ามันย่น อย่าปัดเยอะปัดน้อยๆก็พอ
อืมใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงนี่มันโคตรลำบากจริงเลยนะคะ
ค่ะฝึกไว้ค่ะ
นี่ นี่มันกี่นาทีแล้วนะเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบได้
อืม
ไม่ได้มองเลยค่ะ
ไม่ได้กดอ่ะ
ทำ
มันหมดเวลาแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้
หมดเวลาอะไรสิบเก้านาทีนี่ไงคะแหกตาดูสิคะ
อ๋อ กดแล้วเธอ
อื
เธอหลอกฉัน
ม
ไม่รู้
ใส่แว่นยังจะมาตุ๊ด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 
งัดดั้งกันดีกว่าพี่เจ
ดังเลยเอา
อืม
เอาแบบคมๆเลยนะ
แค่นี้ยังคมไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ
อืมได้
อือหือโดนเส้นจมูกขี้มูกจะไหลนะคะ
<laughs> เดี๋ยวรุนหัวเราะใส่หน้านะ
อืมพอดีเลยเมื่อกี้เข้าเส้นพอดีเป๊ะ
<laughs>
นี่อ่ะอือหือ
จามฟึดออกมาแหละ
อืม
อืม มันมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ ได้แล้วอย่าแต่งเยอะ เดี๋ยวเขาว่า
พอแล้วเหรอคะ
ยัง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 ใจะเย็นลุงเจษ
เอา
ไฮไลท์นิดนึง
แมวตรงฟูฟ่องแมว
อืมหันสิดังมาแล้ว นั่นนะดังมาแล
โอ้โห้
ว
ยมันแปลกปากแปลกประหลาดตรงไหนวะดูดิ
มันเลื่อมไง มันเลื่อมแล้วมันจะเห็นว่าเหมือนมีดัง
อื ม แต่งแล้วรู้สึกตาเขียวไงก็ไม่รู้ตัวเอง
<laughs>
นี่กูเป็นกระเทยโดนกระทืบมาหรือไงอย่างนี้
สีอะไรดีคะ สีอะไรดีคะ ถ้าหน้ากับ เอ้ย ถ้าแก้มกับตามาแรง ปากต้องแรงแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ
สีอะไรดีคะ อ่ะ เลือกเลยค่ะ
สีไหนยังไม่เคยใช้อะคะ
สีนี้ค่ะ
เอาสีนั้นเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
หัวโตติดโรคโรคผีน้อยอะค่ะ
ลูกผีน้อย
โรคขี้เกียจอะ
ดีไหม <laughs> โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นเอาไป <laughs> หนูจะทาไม่ได้พี่หนูทำ
อ้าวมันต้องทำไงอะ
ทำเฉยๆ
มันต้องทำอย่างนี้อะ
ทำเฉย
เห็นเห็น เห็นก็เห็นเห็นพี่โน้ตเขาเขาบอกว่าให้ทำเงี้ยให้ไปเหยื่อเปล่าอย่างเงี้ย
ๆอ่ะ อ่ะได้ได้ได้เยอะ โอ้ยมือสั่น ไม่รู้มือสั่น อ่ะเม้มเม้มหน่อย เม้ม
ว้ายอยาก ถูกใจเว้ย
ยังไม่ ยังไม่
ยังไม่จบอีกเหรอแค่
ยังไม่เสร็จพี่ทำปากดีๆดิ
แค่นี้กูเริ่มรู้สึกอายตัวเองแล้วดี
ทำปากเฉยๆทำปากเฉยๆนะ อืมเอาเมมเมมเมมก่อนอ่าเมมก่อน อืม
อ้าวโอ้ย แดงชิบหายเลยดิ โอ้ยแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ
ก็พี่เมมไม่โดนอ่ะอ่ะเฉยๆนะ รูมือสั่นหมดแล้ว มองไม่เห็นอ่ะ กูจะกล้าเดินกับพี่อีกไหมเนี่ย อืมอุ้ยเบอะหนวดเดี๋ยวอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยหนวดเยอะเนี่ยแต่งหน้าติดหนวดอ่ะ เลิศ พอยังพอยัง
อ้ายถูกใจชิบหายละ
เสร็จแล้ว โคตรแหลก
โอ้โห
กระจกพิเศษ
กระจกพิเศษค่ะบอกข้าเถิดใครควรโดนกระทืบตอนนี้
นี่อย่างนี้ต้องอย่างนี้อ้าวมองกระจก นั่นแหละใช่เลย
ไปดีกว่าไปหาที่โดนกระทืบดีกว่าค่ะ